รุ่นนี้ค่ะที่ราคามีเดี่ยวปะไม่มีเดี่ยวเลยปะเราไม่มีเดี่ยวเลยใช่ไหมมีแต่หนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้นะคะเป็นกางเกงในเอวสูงค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกางเกงในเอวสูง <laughs> เดี๋ยวค่ะ ตัวนี้เป็นกางเกงในเอวสูงค่ะที่รักกินกางเกงยีนไปเลย รุ่นนี้นะคะ กางเกงในเอวสูงไม่ไม่มีแถบกันม้วนกันพับนะ แบบที่ไม่มีแถบมันจะม้วนมันจะพับ มันจะม้วนมันจะพับ แต่เขาไม่ใช่เก็บพุงเขาเป็นแค่กางเกงในเอว
สอง
เป็นแค่กางเกงในเอว
สอง
เป็นแค่กางเกงในเอวสูงค่ะ น้องจัดโปรอยู่ที่ซื้อหนึ่งแถม
หนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถม
หนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถม
หนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งขอคนเอวนะคะ ตั้งแต่ สามสิบหกถึงห้าสิบหก ค่ะนะเอวสามสิบหกถึงห้าสิบหก ค่ะ เอวสามสิบหกถึงห้าสิบหก วงขา free size สี่สิบ นิ้วสะโพกหกสิบหก พิมพ์รหัสคือ
กอไก่เก้าเก้าห้า
กอไก่เก้าเก้าห้าค่ะกอไก่เก้าเก้าห้าซื้อหนึ่งแถม
หนึ่ง
ซื้อหนึ่ง
แถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่ง
แถมหนึ่ง
กางเกงในไซส์ใหญ่ไซส์จำ
โก้
กอไก่
เก้าเก้าห้า
กอไก่
เก้าเก้าห้า
กอไก่เก้าเก้าห้าค่ะ เอวสามหกถึงห้าหกนะแม่นะ ใครชอบใส่สบายและเป็นเกงในเอวสูงสูงแค่ไหนถามใจเธอดู นะไม่ต้องสูงขนาดนี้แม่นั่นเป็นเกาะอกแล้วนะคะ ตัวนี้สูงถึงใต้ราวนมเลยพิมพ์รหัสกอไก่
เก้าเก้าห้า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ซื้อดำแถมเนื้อซื้อเนื้อแถม
หนึ่ง
ซื้อดำแถมเนื้อซื้อเนื้อแถมดำนะคะไม่ต้องเลือกสีเพราะเราให้ไปเลยถึงสอง
สี่
ให้ไปเลยถึงสอง
สี่